เทศบาลเมืองศรีราชาเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาโดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพามาให้ความรู้ นายประภัสเจริญสันติสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาเพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงปัญหาและวิธีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ในขณะที่ยังไม่พร้อมรวมถึงการป้องกันและอันตรายจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยมีนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนกว่า 100 คนได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพามาให้ความรู้ที่ห้องประชุมประดู่แดงโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชาสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ไม่พร้อมและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ในนักเรียนการให้ความรู้ในเชิงปฏิบัติในการป้องกันโรคทางเพศสัมพันธ์เนื่องจากสภาพสังคมไทยในปัจจุบันพ่อแม่ต้องออกไปทำงานหารายได้จุนเจือครอบครัวทำให้ครอบครัวขาดความอบอุ่นเยาวชนขาดความดูแลให้คำแนะนำในสิ่งที่เหมาะสมรวมทั้งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทำให้เกิดพฤติกรรมก้าวร้าวไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ขาดวัยวุฒิและการควบคุมอารมณ์ทางเพศทำให้เยาวชนมีเพศสัมพันธ์ในเวลาที่ไม่เหมาะสมและอาจทำให้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นในขณะที่ยังไม่พร้อมจึงเป็นปัญหาสำคัญที่ต้องได้รับการแก้ไขให้เด็กได้มีความรู้ความเข้าใจการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรและการป้องกันโรคร้ายแรงจากการมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ